ทำยังไงดีตอนนี้อุกกาบาตจะชนโลกแล้ว แล้วทีนี้มีผู้เมืองทั้งหลายจะมาพังประตูเข้ามาใน Area 39 ของเรา เราต้องยิงพวกเขาให้ตายหรือว่าลงมือ ประชากรนั้นพุ่งขึ้นมาอย่างเร็ว การฆ่าคนในโลกนี้กลายเป็นเรื่องปกติไปเลย พวกเราต้องหาวิธีจัดการนะเพื่อน ถ้าเราไม่จัดการก่อน มันจะเข้ามาได้ สงสัยต้องลงมือด้วย แล้ว Buckshot ให้เราเข้าไปเดี๋ยวนี้ ไม่นั้นเราจะพังกำแพงและฉันจะเอาระเบิดปาใส่แก จะทำก็เข้ามาเลย แกคิดจะลองดีเหรอ ถ้าไม่ให้พวกฉันเข้า ฉันจะปาระเบิดใส่แก นี่ ระเบิดมาแล้ว มึงคิดว่าของแค่นี้มึงจะเอามาทำอะไรกูได้เหรอ ปัญญาอ่อน ชิบหายแล้วครับ ระเบิดได้ปลิวขึ้นไปแล้วตกลงมาอีกครั้ง กูว่าท่าไม่ดีแล้วนะ ไปแล้วกู ไปแล้ว กูไม่รอเพื่อนกูแล้ว เออ เออ โอ้ เจ็บ ฮ่าฮ่าฮ่า พวกแก โดนระเบิดแค่นี้ก็ระเบิดแล้ววะ คิกอะ พวกเราเข้าเมืองกันเถอะเพื่อน ได้เลย ใช้ตีนของกูนี่แหละถีบกำแพงมันเข้าไป ตีนเริ่มถีบกำแพงเข้ามากำแพงถล่มไปแล้ว โอ้ย ขากูหักว่ะ ไม่เป็นไรเพื่อน กูรีตัวมึงใหม่ได้ <laughs> โอ้ น่า พวกแกทำเจ็บเสียบนัก ไอ้พวกบ้า แบบนี้ฉันก็บุกเข้าฐานกันนิวเคลียร์ได้แล้ว โอเค 10 นาทีต่อมา ตอนนี้พวกเราติดอยู่ในนี้ เบดี เบดี รับคนเข้ามาในบังเกอร์ด่วน เวชเวบ เบลอ พวกเราต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปหาพวกมัน และฉันจะยิงมันให้มันตายให้หมดเลย นั่นแผนที่ดีนะ เราจะส่งเฮลิคอปเตอร์มา เฮลิคอปเตอร์แผนการร้ายก็ได้ตกลงมา เอ้ย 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 ใบพัดกู ใบพัดกู ใบพัด โอ้ อย่าปั่นหัวคนก็พอ โอเค ไม่ปั่น แล้วทีนี้พวกเขาก็ได้ขี่เฮลิคอปเตอร์ แต่ว่าเพื่อนอีกคนโดนเสาทับ นายไปก่อนเลยเพื่อน ไม่ต้องห่วงชีวิตฉัน ฉันตายอยู่ที่นี่ได้ ชาติหน้ากูจะไปเกิดใหม่เป็นอะไรไม่รู้ ไปก่อนเลยเพื่อน ได้เลยเพื่อน แต่ว่ากูสงสารมึงอะ กูเห็นมึงอยู่ท่านี้ไม่ได้ โอเค กูไปก็ได้ ไปนะ บายเพื่อน ตายอย่างสงบ พวกเขาเริ่มขี่เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์มันพังครับ แล้วทีนี้มันก็เริ่มตกมา แล้วมันก็ตกใส่เหี้ยนั่นตายห่าเลย โอ้ กูไม่รอดเหมือนกันว่ะเพื่อน เก็บซากเฮลิคอปเตอร์ กูก็ไม่รอด ไอ้มังสลัมวิรัติอยู่ในนี้ไหม ไม่รู้ รถขนผู้คนมาแล้ว รถขนผู้คน ผู้คนมาแล้ว ผู้คนเริ่มมาทยอยที่นี่ อุกกาบาตอันแรกได้ตกลงมา ตกลงมาอย่างแรงชิบหาย แล้วทีนี้มันก็เริ่มตกเป็นเศษเป็นเศษน้อย รถของพวกเขาได้รับแรงกระแทกเยอะมาก เอาแบตเตอรี่มึงอย่าพึ่ง รถของพวกเขานั้นหน้าแบนไปแล้ว รถของพวกเขาโดนอุกกาบาตตกใส่ แต่พวกเขาไม่เป็นไรเพราะพวกเขาอยู่หลังรถ แล้วทีนี้อันนี้ก็แตกเลย โอ้ไม่นะ พวกเราขึ้นไปหามันไม่ได้แน่เลย รีบมาเร็ว ไม่นั้นกูจะจุดระเบิดนิวเคลียร์ก่อน ตอนนี้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์จะหมดเวลาในอีกไม่กี่นาที เพื่อจะระเบิดไอ้เหี้ยนี่ กูต้องใช้เลเซอร์แรงโน้มถ่วงยิงมันไว้ก่อนเพื่อน มันจะได้คงที่ โอเค เลเซอร์แรงโน้มถ่วง กูว่ากูไม่เจอนะ เจอแล้ว นี่ไงเจอเลเซอร์แรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วง เลเซอร์เริ่มกระทำกับแรงโน้มถ่วงของโลกจนเกิดเป็นเลเซอร์แรงโน้มถ่วง โอ้ กูว่ามึงยิงเลเซอร์ผิดว่ะเพื่อน ช่างมันเถอะ ปิดประตู เรากำลังส่งกำลังเสริมไประเบิดหลุมดำ เอ้ย ไม่ใช่หลุมดำสิ เหี้ย ปากกูดิ อะไรวะ อุกกาบาต เราต้องใส่ชุดกัมมันตรังสี หรือกันอนุภาคไว้ก่อน ไม่นั้นถ้ามันตกลงมาจะมีอนุภาค นักบินเสี่ยงชีวิตคนหนึ่ง พร้อมหรือยังนักบิน พร้อมแล้วครับ 9 วันต่อมา อุกกาบาตไม่โดนฉีกในชั้นบรรยากาศโลกเพราะมีขนาดใหญ่มาก พร้อมทราบแล้วเปลี่ยน อุกกาบาตกำลังตกลงมา เนียว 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 พร้อมจะติดระเบิดทำลายแป๊บหนึ่ง ระเบิดนิวเคลียร์ พร้อม ทราบแล้วเปลี่ยน เปิดระเบิดนิวเคลียร์ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ระเบิด โอ้ย กูได้รับแรงกระแทกว่ะเพื่อน เจ็บไหม คุณหมออยู่ไหน คุณหมอช่วยผมที ผมโดนรับแรงกระแทก คุณหมอก็โดนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคุณหมอรักษาเอง คุณหมอมึงตุ๊ดเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณหมอช่วย นี่เอายาไปกินนะคะคนไข้ นี่ ฉีดเข้าเป้าครับ ไอคนนี้ก็โดนฉีดเข้าเป้า ฉีดเข้าตูด ฉีดเข้าเป้านะครับ ฉีด ฉีด ฉีดเข้าเป้า หมอข้างล่างส่งวัคซีนลงไป ไอคนข้างล่างนี่ยังมีชีวิตอยู่ปะเนี่ย มันจะไม่มีชีวิตแล้วคนหนึ่ง เลเซอร์หยุดทำงาน เลเซอร์ซิกแซก พวกเรารอดแล้ว เย่เย่ อ้าว อ้าว ระเบิดนิวเคลียร์ของผู้บุกรุกมาถึงแล้ว รับแรงกระแทกในอีกไม่ช้า เว้ย กูจะทำยังไงดีว่ามันส่งระเบิดนิวเคลียร์มาอีก หมอ อีหมอ เอาวัคซีนที่ดีมาจัดๆเลย เอามาให้กูเดี๋ยวนี้ ไม่นั้นมันฆ่าชีวิตทุกคน เศษอุกกาบาต เปิดไอพ่น ระเบิดหนึ่ง ระเบิดสอง โอ้ย โทรศัพท์กูค้าง โดนคลื่นกันเต็มๆเลย อีหมอไม่รอดแล้ว เป็นหลุมเลย โอ้ย shit เป็นหลุมเลยอ่ะ ไม่มีใครรอดเลย 10 นาทีต่อมา เฮลิคอปเตอร์มาแล้วจ้า มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม โอ้ย เฮลิคอปเตอร์ งบน้อย วับ เออ พวกเรายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมไอ้เหี้ยหมอ ไปคาอยู่ตรงนั้นเฉย สงสัยกระเด็นแรงเกินไปเลือดจะติดอยู่ตรงนั้น เลือดไหลออกมาเต็มเลย โอ้โห มันช่างน่าสลดสดเศร้า ระเบิดนิวเคลียร์